สกนิกร โรงเรียนโถงจื้อบางมูนาคสหสงเคราะห์วิทยา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสักการะบูชา เทิดพระเกียรติ พระอัครศิลปิน พ่อของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐหาที่สุดมิได้
ร้องขอตั้ง สัจจะ อธิษฐาน สารพันพระราชดำริ ที่พ่อสอน ลูกจดจำใช้นำทางอย่างแน่นอน เพื่อชีวิตอันถาวรที่พ่อรอ ประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คือธงนำทรงทุ่มเททำจนเกิดก่อ ลูกขอทำทุกความดีไม่รีรอ เดินตามรอยเท้าพ่อขอสัญญา
ต่อจากนี้ไป ขอทุกท่านเชิญชมชุดการแสดง หนูเป็นไฮโซได้ณบัดนี้
เกิดเป็นไฮโซแต่ no have money ลุยติ๊กต้องกุจีก็ซื้อที่โรงเรือแต่นอกและในลูกก็มีเหลือเฟือใช้สองครั้งก็เบื่อจะเที่ยวไม่เที่ยวก็ตามใจ ชอบนั่งรถเบนซ์ละ20หน้าตาดีพอให้นางแม่มันช่างสบายยิ่งยองลาชอบหอนผู้ไทยสั่งรถชิงนกลายตามสไตล์ไฮโซ เป็นไฮโซ แต่ no have money หนูเป็นไฮโซ แต่ no have money ลุยติงตองปูดองกุจีถ้าหากไม่มีพุงก็แก้ก็ได้ ชอบนั่งเบนและโมก็ละลีถ้าหากไม่มีอันตุกโมก็ไป หนูชอบทานไข่ปลาเผาแต่ไข่หอมไข่หัวหนูก็พอทานได้ ทานสเต็กก็ต้องเป็นเนื้อโคขุน ทานสเต็กก็ต้องเป็นเนื้อโคขุนแต่ถ้าไปงานบุญหนูขอสักเล็กได้ไหม เป็นไฮโซมาแต่บรรพบุรุษ เป็นไฮโซมาแต่บรรพบุรุษพ่อแม่หนูเป็นมังคุดแต่หนูนี่เป็นมะไฟ เป็นไฮโซ แต่ no have money หนูเป็นไฮโซ แต่ no have money หนูเป็นไฮโซ แต่ no have money หนูเป็นไฮโซ แต่ no have money เกิดเป็นไฮโซแต่ no have money ลุยติ๊งต้องกุจีก็ซื้อที่โรงเกลือ แต่นอกแต่ในลูกก็มีเหลือเฟือใช้สองครั้งก็เบื่อจะเช่าไม่เช่าก็ตามใจ ชอบนั่งรถเบนซ์ละ20หน้าตามีของให้น้องแม่มันช่างสบายกินนมกำลังแจ่วฮ้อนผู้ไทยสั่งล็อกจีล็อกลายตามสไตล์ไฮโซ เป็นไฮโซ แต่ no have money หนูเป็นไฮโซ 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 แต่ no have money